น้องสาวของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับวันนี้เดินทางมาที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น เพื่อที่จะมาขอสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณคืนนะครับหลังจากการครบกำหนดเป็นอาจารย์ใหญ่ปีหน้าครับ ท่านผู้ชมรู้จักนะฮะอาจารย์ใหญ่ก็คือการสละร่างให้กับนักศึกษาแพทย์ได้เรียนรู้ศึกษาส่วนต่างๆของร่างกายวันนี้ยายคำมั่น หรือนางคำมั่น วงษ์กาญจนรัตน์อายุ 91 ปี น้องสาวหลวงพ่อคูณปริสุทธโธอดีตเจ้าวาดวัดบ้านไร่ที่นครราชสีมาวันนี้มาพร้อมกับหลานชายครับมายื่นหนังสือต่อมหาวิทยาลัยขอนแก่นเพื่อให้พิจารณานำสรีระสังขารของหลวงพ่อเนี่ยกลับไปประกอบพิธีฌาปนกิจที่วัดบ้านไร่หลังครบกำหนดการเป็นอาจารย์ใหญ่ของภาควิชากายวิภาคศาสตร์นะครับซึ่งครอบครัวต้องการนำสรีระสังขารหลวงพ่อคูณกลับบ้านวัดบ้านไร่เพื่อฌาปนกิจในวันที่ 16 พฤษภาคม ปี 2561 เป็นการครบกำหนดที่หลวงพ่อคูณละสังขารและตามพินัยกรรมกำหนดไว้คือการเป็นอาจารย์ใหญ่คนในครอบครัวหารือกันเรียบร้อยแล้วนะครับว่าอยากจะให้ลูกหลานเนี่ยได้ทำบุญให้กับท่านเป็นครั้งสุดท้ายมีเสียงของคุณยายคำมั่นเชิญครับ
อย่าว่ายายแย่งเลยเด้อโพ ไปให้ยายเอาไปให้ลูกให้หลานเขาด้วยกันเถอะโพ ที่เขาทำบุญใส่บาตรมาตั้งแต่น้อยเขาก็ใส่บาตรให้หลวงพ่อตลอดมา
ครับ